เมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน 2566 ที่วัดภูเขาทอง ตำบลวังสาร อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ ชาวบ้านดงลึกและกรรมการวัดภูเขาทอง และผู้ใจบุญชาวกรุงเทพมหานคร นำโดยนายสิริลักษณ์เรืองเวชวรชัย พร้อมครอบครัว นายเอกพันธ์ปิติเศรษฐการและครอบครัว นางธัญลักษณ์ปิติเศรษฐการและครอบครัว นางสาวนันทาปิติเศรษฐการ คุณหมอประกิตคล้ายสุบรรณและครอบครัว นางสาวสศิธรปิงธมวัฒนากูล ได้ร่วมกันตั้งกองกฐินจากกรุงเทพมหานครนำมาทอดถวายที่วัดภูเขาทองเพื่อบูรณะสร้างโบสถ์และซ่อมแซมเมรุที่ชำรุดทรุดโทรมโดยมีนายบัวลอยรักษาบุญผู้ใหญ่บ้านหมู่ 3 ตำบลวังสารอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมด้วยชาวบ้านและคณะกรรมการวัดตั้งกองกฐินมีนายเด่นพงษ์บุญเรืองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังสารรักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดงลึกโรงเรียนบ้านผาทองโรงเรียนบ้านวังปลาช่อนร่วมกับคณะครูตั้งกองกฐินนำมาสมทบทอดถวายที่วัดภูเขาทองการทอดกฐินในครั้งนี้เพื่อสมทบทุนบูรณะสร้างอุโบสถและเมรุซึ่งได้ดำเนินการก่อสร้างมาแล้วหลายปีแต่ยังไม่สำเร็จซึ่งคณะศรัทธาได้พร้อมใจกันตั้งกองกฐินขึ้นโดยมีพระครูบรรพตพัชรกิจเจ้าคณะตำบลบางสารเจ้าอาวาสวัดภูเขาทองเป็นประธานรับองค์กฐินทางนี้ผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมทำบุญสมทบทุนบูรณะก่อสร้างอุโบสถและซ่อมแซมเมรุกับทางวัดภูเขาทองเพิ่มเติมได้โดยสามารถแจ้งความจำนงได้ที่โทรศัพท์ 0635656551 พระครูบรรพตพัชรกิจเจ้าวาดวัดภูเขาทองและโอนเงินเข้าบัญชีที่วัดภูเขาทองตำบลบางสารอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์ธนาคารกรุงไทยสาขาชนแดนเลขที่บัญชี 623-1-36776-2